เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกๆท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิว ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ครับเรื่องราวช่วงนี้ ผ่านวันที่ 23 มา ด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดี ยังไงแล้ว ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราว คดีต่างๆซึ่ง เหตุการณ์เหล่านี้ จะส่งผลกระทบถึงยอดวิว ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่หรือไม่อย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก สวัสดียามบ่าย ยอดวิว 10,212 ครั้ง ยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมา มาใหม่ค่ะ ยอดวิว 8,871 ครั้ง ยอดไลค์ 2,100 ไลค์ คลิปต่อมาทีมทนายเตรียมลุย ลุงพร้อมสู้ไปกับทนายแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 24,645 ครั้ง ยอดไลค์ 4,700 ไลค์ คลิปต่อมาเพิ่มพลังแรงกายแรงใจเพื่อวันต่อไปแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 16,137 ครั้ง ยอดไลค์ 3,100 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงจะไปที่ร้านคุณเดือน ของฝากบ้านๆจากลุงป้า แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 16,929 ครั้ง ยอดไลค์ 3,500 ไลค์ คลิปต่อมา ทนายตั้มมีเซลทนายรัชพล ตำแหน่งใหม่แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 8,199 ครั้ง ยอดไลค์ 1,900 ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณทีมทนายที่สร้างรอยยิ้มให้กับตาชาญและทุกๆคน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 19,763 ครั้ง ยอดไลค์ 4,000 ไลค์ คลิปต่อมาแอดมินเป็นกำลังใจให้ลุงป้าค่ะ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 16,767 ครั้ง ยอดไลค์ 4,200 ไลค์ คลิปต่อมาสวัสดีวันพุธ ยอดวิว 8,025 ครั้ง ยอดไลค์ 2,300 ไลค์ คลิปต่อมาใกล้ถึงแล้ว ยอดวิว 34,508 ครั้ง ยอดไลค์ 5,800 ไลค์ คลิปต่อมา แค่สีก็บาดหัวใจ คิดถึงชายน้อยชายใหญ่ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 9,719 ครั้ง ยอดไลค์ 2,200 ไลค์ คลิปต่อมาถึงที่พักแล้ว โทรหาน้ำมนต์ด่วน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์โอม ยอดวิว 33,224 ครั้ง ยอดไลค์ 5,700 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ มีจำนวน 408,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 82,780,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 14,900 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 1,952 คลิป มาดูความแตกต่างครับจากสัปดาห์ก่อน ข้อมูลเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2021 จำนวนผู้ติดตาม ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ มีจำนวน 407,000 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 408,000 คน ผ่านมา1สัปดาห์จำนวนผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มขึ้นจำนวน 1,000 คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2021 จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด มีจำนวน 82,090,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 82,780,000 ครั้ง ผ่านมา1สัปดาห์จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มขึ้น 690,000 ครั้ง ก็ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ระยะเวลา 7 วัน มีผู้เข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มมากถึง 690,000 ครั้งสำหรับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ก็คงจะได้ให้กำลังใจกันต่อๆไป สำหรับกำลังใจที่จะให้ลุงกับป้าในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านช่อง YouTube ให้กับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจได้ติดตามเรื่องราวของลุงและป้ากันในคลิปต่อๆไป ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะครับออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติ ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย